สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำการพับเหรียญโปรยทานจากริบบิ้นนะคะ ใช้ริบบิ้นความยาว สามสิบ เซนนะคะ จากนั้นเราก็ทบครึ่งนะคะ เราจะทำรูปนี้นะคะ รูปนี้นะคะ อันนี้คือสีล้วนกับมีลายนะคะ วันนี้เราจะทำมีลายนะคะ แต่วิธีการพับเหมือนกันหมดเลยนะคะ จากนั้นเราหยิบมาสองเส้นนะคะ เส้นที่หนึ่งสอดเส้นที่สองนะคะ เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ สอดเส้นที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ วางเหรียญ แล้วก็พับจากเส้นข้างบนลงมานะคะ พับเส้นขวา พับเส้นด้านล่าง ซ้ายมือสุดสอด จากนั้นเราก็พลิกกลับมาด้านหลัง จะเห็นว่าแต่ละแต่ละมุมนะคะ มันจะมีสองเส้นนะคะ ต่อไปเราก็พับเส้นนี้ไปข้างหลังหนึ่งรอบนะคะ พับมาทางขวามือนะคะ แบบนี้นะคะ พับลงมา แบบนี้ นะคะ แล้วก็พับเข้าแบบนี้ แล้วก็สอด ต่อไปเส้นนี้ ทำทั้งสี่เส้น ทำทั้งสี่มุมนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย พับมาทางขวา พับลงมา พับเข้าแบบนี้นะคะ แล้วก็สอด เวลาดึงไม่ต้องดึงแรงมากนะคะ พับมาทางขวา พับลงมา พับเข้า ก็สอด ต่อไปนะคะ เราจะทำเส้นเล็กนะคะ ก็คือเส้นสั้น เราจะทำเส้นสั้นนะคะ คือเส้นนี้นะคะ เส้นนี้เราก็ม้วนแบบนี้นะคะ ม้วนแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะ สอดตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ตัด ตัดส่วนเกินออก ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะพับอีกสี่เส้นนะคะ พับสามเส้น พับ พับทั้งหมดสี่เส้นนะคะ อีกสามเส้นก็คือหนึ่งเส้น สองเส้น สามเส้นนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอด พับลงมานะคะ พับเข้าแบบนี้นะคะ แล้วก็สอด นี่เราเห็นว่ามันจะยาวเลย เลยจากตรงนี้นะคะ เราก็ตัดออกนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะสอดไม่ได้นะคะ ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าใครที่อยากให้ตรงขอบนะคะ ตรงนี้นะคะ มันเป็นลาย ถ้าอยากให้มันมีลายนะคะ อันนี้คือถ้าเราไม่อยากให้มันมีลาย เราอยากจะจบแค่นี้ เราอยากจะจบ เราอยากจะจบงานแค่นี้ก็คือเราก็เอากรรไกรซิกแซกมาตัดเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากให้ตรงนี้มันมีลายด้วยนะคะ พอเราถึงตรงนี้นะคะ เราก็พลิกกลับมาด้านหลังใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีสองเส้นนะคะ ตรงนี้นะคะ มันจะมีสองเส้นนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ มันจะมีสองเส้นนะคะ อ่า ให้เราสอดเส้นข้างบนนะคะ อ่า แบบนี้ ทั้งสี่เส้นเลยค่ะ นะคะ ตอนนี้เราได้ลายมาอยู่ข้างบนแล้วนะคะ ด้านลาย ลายมันจะอยู่ข้างบนแล้วนะคะ เราก็ตัด แล้วแต่ค่ะว่าเราต้องการตัดแบบไหน อืม ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่ อยากให้มันเป็นลายนี้นะคะ คือลายทุกอย่างเหมือนกันหมดนะคะ อ่า เพียงแต่ตรงนี้มันจะแตกต่างกันหน่อยนะคะ ก็คือพอถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราก็ตัดซิกแซกใช่ไหมคะ มันจะไม่มีลายนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากให้มันมีลายสีเขียวนะคะ ลายออกแบบนี้นะคะ อ่า ใครอยากจะตกแต่งแบบไหนก็ได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ